สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับมาพูดถึงตัวของ iPad mini รุ่นที่ 6 นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ Apple ออกมาเลยนะครับดีไซน์โดยรวมอย่างที่เห็นกันเนี่ยตัวของ iPad mini ทำดีไซน์ใหม่นะครับให้เหมือนกับตัวของ iPad Air รุ่นที่ 4 นะครับแล้วก็เหมือนกับตัวของ iPad Pro ในปัจจุบันนี้นะครับตัวเครื่องมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับผมทำเปรียบเทียบให้ดูเดี๋ยวผมถือให้ดูนะครับอันนี้คือตัวของ iPad mini เดี๋ยวผมถือตัวเครื่อง iPad Pro ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมันมีขนาดต่างกันอยู่พอสมควรนะครับตรงนี้เนี่ยซึ่งอันเนี้ยเป็นความแตกต่างที่ผมว่าหลายคนก็แบบใช้เป็นจุดเลือกว่าเราจะเลือกตัวเครื่องขนาดหน้าจอแบบไหนนะครับถ้าแบบอยากได้เครื่องเล็กเนี่ยก็ไปตัวของ iPad mini ถ้าอยากได้หน้าจอใหญ่ขึ้นเนี่ยมันมีหลาย option มากไปตัวของ iPad รุ่นที่ 9 ก็ได้ที่แบบที่ดีไซน์อาจจะไม่ได้ทันสมัยเท่ากับตัวของ iPad mini ถ้าอยากดีไซน์เดียวกันเลยเนี่ยไปตัวของ iPad Air ก็ได้ หรือแบบอาจจะให้ Advanced ขึ้นไปเนี่ยไปตัวของ iPad Pro M1 ก็ได้ตรงนั้นนะครับ ด้านตัวดีไซน์เนี่ยผมคงไม่ได้พูดถึงอะไรมากนะครับ ที่แบบมันแบบทั่วๆไปมากดีไซน์โดยรวมเนี่ยมันเหมือนกับตัวของ iPad Air ปุ่มตัวของ Touch ID เนี่ยเอามาไว้ในปุ่ม Power อย่างตัว iPad Air นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยที่แตกต่างจากตัวของ iPad Air เนี่ยก็คือตัวปุ่มปรับระดับเสียง เพราะว่าถ้าเอาตัวของ Apple Pencil มาประกบที่ด้านข้างเครื่องเนี่ยตัวของด้าม Apple Pencil เนี่ยจะมีความยาวใกล้เคียงกับตัวเครื่องของ iPad mini เลยครับทำให้ Apple เนี่ยต้องย้ายปุ่มปรับระดับเสียงมาไว้ที่ด้านบน ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้ความคุ้นเคยในการใช้งานในช่วงแรกเนี่ยเราเปลี่ยนไปครับเพราะว่าถ้าใครที่ใช้ iPad มาอยู่เดิมเนี่ยเราจะคุ้นเคยว่ามันจะมีปุ่มปรับระดับเสียงที่ด้านข้างแบบนี้ครับพอมันย้ายมาด้านบนบางทีแบบแปะไปแล้วเราไม่เจอปุ่มปรับระดับเสียงตรงนี้มันก็เลยแบบต้องเอื้อมมือมากดตรงนี้แทนในปุ่มปรับระดับเสียง ซึ่งการย้ายตัวปุ่มปรับระดับเสียงตรงนี้มาเนี่ยมันก็จะทำให้เวลาที่เราจะแคปหน้าจอตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องใช้ 2 มือแบบนี้ครับกดที่ปุ่ม power แล้วก็ปุ่มปรับระดับเสียงปุ่มใดปุ่มหนึ่งเนี่ยใช้แคปหน้าจอแบบนี้ครับหรือถ้าแบบอยู่แนวนอนคุณจะแบบกดเป็น 2 นิ้วเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ตรงนี้ครับก็เป็นการแคปหน้าจอนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปดีไซน์โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตัวเครื่องเนี่ยที่เป็นสีม่วงอย่างที่เห็นกันเนี่ยอันนี้ เป็นสีม่วงที่ดูหลอกตานิดนึงเพราะว่าถ้าดูตัวสีม่วงจากบนหน้าเว็บ Apple เนี่ยเราจะรู้สึกโอ้โหมันเป็นม่วงแบบเฉดสวยมากเป็นพาสเทลแบบเนี้ยครับโอเคว่าของจริงมันก็เป็นแบบนั้นแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นสีม่วงที่ต้องการแสงเวลามาแสงมันเยอะๆจัดๆเนี่ยเราจะดูว่ามันเป็นสีม่วงที่สวยดีครับแต่พอแดดครึ้มๆแบบแดดน้อยๆแสงน้อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นสีม่วงที่เป็นเฉดแบบสี silver แบบนิดๆนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกกับตัวเครื่องสีม่วงของตัว iPad mini ในตรงนี้นะครับตัวเครื่องเนี่ยผมว่าการใช้งานทั่วไปเราคงไม่ได้กังขาอะไรนะครับ เพราะว่าความแรงของตัว A15 เนี่ยมันครอบคลุมการใช้งานอยู่แล้ว ซึ่งตัวชิป A15 นอกจากจะอยู่ใน iPad mini รุ่นนี้ Apple ยังเอาไปใส่ไว้ใน iPhone 13 ทุกรุ่นที่เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆ ด้วยครับ สิ่งที่ผมทดสอบต่อไปเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความแรงของตัวเครื่องเนี่ยผมไม่ใช่เป็นสายเล่นเกม เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้ทดสอบตรงนี้มากนัก แต่คือถ้าดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยผมว่ามันใช้เล่นเกมได้โอเคแหละ แล้วก็ด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้เป็นขนาดที่แบบใหญ่ มากนักเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเล่นเกมเนี่ยสมมติถ้าเป็นมือผู้ชายเนี่ยเราแทบจะเอานิ้วโป้งเนี่ยมาชิดที่กึ่งกลางหน้าจอได้เลยผมทำให้ดูตรงนี้ครับผมสามารถที่จะเอาตัวปุ่มเนี่ยนิ้วโป้งผมเนี่ยพอเราเอื้อมติดกันไปเนี่ยมันอยู่ที่กลางหน้าจอได้เลย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีกว่าตัวของ iPad ตัวใหญ่นะครับที่แบบตัวเครื่องพอเราแนวนอนเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่แล้วเราก็จะเอื้อมไม่ถึงที่กลางจอตรงนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกัน แล้วก็เวลาใช้งานทั่วๆไปนะครับสำหรับผู้ชายเนี่ยผมว่าเราสามารถที่จะแทบจะใช้งานมือเดียวได้เลย อย่างผมเนี่ยอยู่ในมือเนี่ยผมเอื้อมนิ้วโป้งมาเนี่ย แทบจะเลยกึ่งกลางหน้าจอมานิดหนึ่งแล้วเราก็สามารถถือเครื่องได้อย่างค่อนข้างโอเค ดูแบบไม่ได้มีความวิตกกังวลว่าตัวเครื่องจะตกแต่อย่างใดผมรู้สึกว่าพออยู่ในมือผมเนี่ยผมสามารถถือได้มือเดียวแบบมั่นใจมั่นใจนะสำหรับตัวเครื่อง iPad mini ตัวนี้ แล้วก็ในตัวการใช้งานเนี่ย สิ่งที่ผมทดสอบทั่วๆไปเนี่ยผมก็ใช้งานทั่วไปTwitter Facebook อะไรพวกนี้ผมว่าทุกคนสามารถที่จะนึกภาพได้อยู่แล้วว่ามันน่าจะประมาณไหน สิ่งที่ผมทดสอบแล้วก็ด้วยความที่หน้าจอแบบนี้ผมเลยทดสอบตัวของ Luma Fusion ครับ Luma Fusion เป็นโปรแกรมตัดต่อที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้ที่มีอยู่บน iPad นะครับ ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่หน้าจอเล็กผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าพอเวลาตัว Luma Fusion เปิดมาเนี่ยแล้วมันเล็กแค่ไหนตรงนี้ โอเคแหละว่าพอมันไปเปรียบเทียบกับตัวของ iPad Air iPad Pro เนี่ยมันก็ดูเล็กจิ๋วกว่า แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ตัว Luma Fusion อ่ะมันก็มีอยู่บน iPhone ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยก้ำกึ่งครับว่าแบบมันพอเราเปิดอยู่บน iPad mini เนี่ยมันไม่ได้เล็กจิ๋วมากมันเล็กแหละ แต่คือมันไม่ได้จิ๋วเหมือนกับตัวที่เราทำอยู่บน iPhone เวลาอยู่บน iPhone เนี่ยถ้าใครที่ใช้ Luma Fusion เนี่ยเราจะแบบโหมันแบบเบียดเสียดกันไปหมด แต่คือพอมันขยายขึ้นมาเป็นจอของ iPad mini เนี่ยมันก็ยังมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวของหน้าจอของ iPhone นะครับโอเคว่ามันเล็กกว่าตัวของ iPad Air iPad Pro ไปนิดนึงนะครับแต่คือการใช้งานในการตัดต่อทั่วๆไปก็สามารถทำได้อย่างไม่เคอะเขินอะไรนะครับ สิ่งที่ผมทดสอบต่อมานะครับก็คือผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวของ A15 ที่อยู่ในตัวของ iPad mini เนี่ยมันจะแรงแล้วมัน support กับไลฟ์สไตล์ของผมได้ไหมนะครับ ก็คือผมใช้ตัวของไฟล์วิดีโอแบบ ProRes นะครับที่มีbitrate สูงมากเอามาใส่ในตัวของ Luma Fusion แล้วผมลองตัดต่อดูเนี่ยว่ามันเป็นยังไงตรงนี้ก็ หายห่วงนะครับ สามารถที่จะทำงานกับไฟล์ High โหดอย่างไฟล์ ProRes ได้ แล้วก็ไฟล์จากกล้อง Sony ที่เป็นตัวของ A7S Mark III ที่ผมใช้อยู่ตรงนี้ ก็สามารถเอามาใช้งานเอามาตัดต่อใน Luma Fusion ที่อยู่บน iPad mini ได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่คือเรื่องความแรงของตัว iPad mini ที่สามารถทำได้ครับ ทีนี้มาถึง 2 เรื่องสำคัญครับในการเลือกตัวเครื่อง iPad mini เนี่ยในการใช้งานเนี่ยก็คือเรื่องของขนาดหน้าจอกับเรื่องของตัวขนาดความจุของตัวเครื่องที่ Apple ก็บีบหัวใจเหลือเกินครับ เรื่องขนาดความจุเนี่ยมีแค่ 64 กิกแล้วก็กระโดดไป 256 กิกที่ราคาก็ค่อนข้างโดดนะครับ ตัวเครื่องของ iPad mini เนี่ยราคาไม่ได้แบบโหจัดว่า ย่อมเยาอะไรนะครับ ตัวเครื่องมีราคาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ตรงนั้นหมื่นกลางๆกับความจุที่ 64 กิกแล้วก็จะรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ผมซื้อมานะครับเป็นขนาดความจุ 64 กิกตรงนี้ พอ set up อะไรเสร็จเนี่ยยังไม่ได้ทันลงแอปอะไรเลยเนี่ยเหลือความจุที่ใช้งานจริงๆเนี่ยอยู่แล้วเราประมาณ 50 กิกครับตรงนั้น อันเนี้ยทุกคนที่กำลังจะซื้อเนี่ยต้องตอบตัวเองก่อนว่า 50 กิกเนี่ยเราใช้พอไหมนะครับถ้าสมมติไม่พอเราจะไปไว้ในพวก cloud storage อะไรต่างๆเนี่ยแบบไหนนะครับตรงนี้ต้องตอบตัวเองก่อน ถ้าตอบได้ว่าพอซื้อ 64 กิกก็ได้ แต่ถ้าตอบว่าโอ้โหไม่น่าพอเนี่ยมันไม่มีทางเลือกครับก็คือต้องกระโดดไปที่ตัวของ 256 กิกตรงนั้น แล้วก็สิ่งถัดมาที่บีบหัวใจอีกอันนึงเนี่ยก็คือเรื่องขนาดหน้าจอ แต่ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ผมว่าเราสามารถแบบตอบตัวเองได้ทันทีครับว่าเราต้องการหน้าจอใหญ่หรือหน้าจอเล็กแบบตัวของ iPad mini นะครับ ตรงนี้ผมทำให้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับ ก็คือตัวเครื่องเนี่ยผมเอามาเปรียบเทียบกับตัวของ iPad Pro ที่ผมใช้งานอยู่แล้วผมก็วางกระดาษ A4 ให้ทุกคนเห็นนะครับว่าเทียบกับกระดาษ A4 ผมว่าทุกคนพอจะเห็นภาพแล้วถ้ากระดาษ A4 เวลาที่เราใช้จดโน้ตจด ต่างๆ พิมพ์งานหรือแบบแม้กระทั่งใช้วาดรูปบนกระดาษ A4 เนี่ยเราถนัดบนกระดาษ A4 ไหมถ้าถนัดเราชอบไซส์ของกระดาษ A4 แบบนี้นะครับให้ไปเลือกตัวของ iPad Air หรือไม่งั้นก็เป็นตัวของ iPad Pro 11 นิ้วไปเลยครับ อย่างที่ผมทำไปดูเนี่ยผมเทียบกับตัวของ iPad Pro ที่ผมใช้อยู่ เราจะเห็นได้ว่าตัวเครื่อง iPad Pro เนี่ยมันจะเล็กกว่าตัวของกระดาษ A4 อยู่นิดนึงครับ แต่กลับกันเนี่ยตัวเครื่อง iPad mini ตัวนี้เนี่ยพอผมพับตัวกระดาษ A4 ครึ่งหนึ่งมันก็จะเท่ากับ A5 เนี่ยพอเอามาดูเนี่ยไซส์ของตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับตัวของสมุด A5 ครับ ถ้าใครที่คุ้นเคยกับการจดโน้ตต่างๆนะครับ จด short note หรือแบบจด ต่างๆ เวลาไปเรียนหรือแบบไปประชุมแบบนี้แล้วชอบในไซส์ของตัวสมุด A5 เนี่ยหรือแม้กระทั่งสเก็ต รูปภาพต่างๆอยู่บนสมุด A5 อย่างสมุดของ Moleskine คุณใช้ตัวปากกา Lamy สเก็ตอะไรแบบนี้คุณอาจจะชอบตัวไซส์ของ iPad mini ตัวนี้ก็ได้ อันนี้ลองเลือกดูนะครับ ผมทำเปรียบเทียบให้ดู น่าจะพอเห็นภาพก็ตรงกันนะครับ ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันไซส์ประมาณไหนเทียบกับกระดาษ A4 กับ A5 ครับ ในด้าน Entertainment ของตัวเครื่อง iPad mini ตัวนี้นะครับ หน้าจอมันก้ำกึ่งก้ำกึ่งครับว่าแบบมันไม่ได้ใหญ่เหมือนกับตัวของ iPad Air ไม่ได้เหมือนตัวของ iPad Pro 11 นิ้ว แต่มันก็ไม่ได้เล็กเกินไปเหมือนกับในกลุ่มของตัว iPhone 13 Pro 13 Pro Max ตรงนั้นนะครับ หน้าจอเนี่ยเวลาที่ผมเอามาดูหนังเนี่ยอย่างใน Netflix ใน Apple TV Plus อะไรต่างๆเนี่ยมันก็โอเคแหละ เพียงแต่ว่าพอมันติดภาพนี่ผมก็ยอมรับว่าผมก็ติดภาพว่าเฮ้ยผมชอบจอใหญ่ของตัว iPad Pro มากกว่าที่แบบเอามันดูเต็มตากว่าเวลาดูหนังดูวิดีโออะไรแบบนี้พอมาเป็นการดู Netflix อยู่บนตัวของ iPad mini ตัวนี้มันก็ทำให้รู้สึกว่ามันดูแบบเล็กๆไปหน่อยนะครับ แต่คือโดยภาพรวมเนี่ยผมว่ามันโอเคนะลักษณะที่ว่าคุณต้องการเครื่องที่มันแบบสามารถถือได้แล้วก็พกพาได้ แล้วก็เวลาที่คุณถือสมมติออกจากห้องนอนมาเนี่ยคุณดูอยู่บนห้องนอน ตอนที่แบบคุณจะนอนอยู่แล้ว แล้วก็แบบนอนไปปุ๊บตอนเช้ามาเนี่ยคุณอาจจะแบบกินกาแฟดื่มกาแฟเนี่ยแล้วคุณถือเครื่องมาเนี่ยแล้วก็ดูที่เป็นหน้าจอใหญ่นะโดยที่ยังไม่ต้องหยิบตัวของโทรศัพท์มาเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะครับรวมถึงที่ผมคิดเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็คือมันเป็นตัวเครื่องที่เหมาะมากสำหรับคนที่มีเงินแล้วก็สามารถที่ซื้อได้ แล้วก็ เอาไว้เป็นเครื่องอ่านกับเครื่องดูวิดีโอ เวลาคุณถ่ายทุกข์อยู่ในห้องน้ำครับ ตรงนี้เหมาะมากครับ คุณสามารถที่จะถ่ายทุกข์ไปครับ คุณลองนึกภาพดูเนี่ย แล้วคุณก็นั่งไปครับ แล้วคุณก็ถ่ายไปครับ ถ่าย Facebook ถ่าย Twitter อะไรแบบเนี้ย หรือแม้กระทั่งอ่านข่าว อ่านข่าวจากสำนักพิมพ์ Wall Street Journal New York Times หรือแบบไทยรัฐมติชนอะไรแบบเนี้ย คุณสามารถอ่านไปเพลินๆได้ โดยที่ตัวเครื่องเนี่ยมันมีขนาดที่เหมาะมือกับการอ่านมาก หรือแม้กระทั่งดูวิดีโอดูหนังเนี่ย คุณจะดูโฮมทาวน์ช้าๆอยู่ในห้องน้ำตอนเช้าก็ได้ครับ แล้วคุณก็ถ่ายทุกของคุณไปตรงนี้ก็สามารถทำได้อย่างสะดวก แล้วก็ผมว่าดีกว่าถือเครื่องตัวเครื่องที่เป็นตัวเครื่องใหญ่อย่าง iPad Air เนี่ยเข้าห้องน้ำด้วยครับ
I've been walking around, waiting for you to shine, my love. People passing me by. Doesn't feel like I belong. Trying to keep it alive, all this hunger inside for a better confirmation. Yeah, I'm heading for the station. I can feel love is real. Now you try. If you're willing to just come along with me.
ด้านการใช้งานตัวของ iPad mini นะครับร่วมกับตัวของ Apple Pencil เนี่ยตรงนี้ก็จะเหมือนกับตัวของ iPad Air นะครับที่ตัวของ refresh rate หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 60 Hz ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทำอะไรทุกๆอย่างเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวของ iPad Air นะครับภาพรวมของ iPad mini ตัวนี้นะครับเท่าที่ผมใช้งานเนี่ยถือว่ามันโอเคมากครับตัวความแรงตรงนี้มันไร้ข้อกังขาอยู่แล้ว แล้วก็การใช้งานทั่วๆไปเนี่ยอย่างที่พูดถึงไปในแต่ละหัวข้อเนี่ยตรงนี้ก็แล้วแต่คนเลือกเลยครับว่าเราชอบตัวเครื่องขนาดแบบนี้ไหมไซส์หน้าจอเนี่ยเทียบเท่าคล้ายๆกับตัวกระดาษ A5 ตรงนี้เราชอบไหมเราเคยใช้กระดาษ A5 สมุด A5 ไหมตรงนั้นนะครับสิ่งที่ต้องเตือนกันดีกว่าที่มันแตกต่างกับตัวของการจดโน้ตด้วยลายมือด้วยตัวของ Apple Pencil เนี่ยผมคิดว่าอยู่ที่ถ้าจะเอามาใช้แบบพิมพ์งานต่างๆนะครับก็คือในกลุ่มที่ผมเห็นเนี่ยว่าน่าจะใช้พิมพ์งานบ่อยนะก็คือกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับตรงนี้เนี่ย ที่น่าจะต้องการตัวเครื่องที่หน้าจอใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงเพราะว่าพอเป็นหน้าจอเล็กเนี่ยแล้วผมทดสอบดูแล้วเนี่ยโอ้ตอนพิมพ์งานอะไรแบบนี้ตัวหนังสือมันจะจิ๋วมากครับแล้วก็การพิมพ์งานอะไรแบบนี้ด้วยความที่ตัวเครื่องเล็กเนี่ยมันจะไม่เหมือนตัวเครื่องรุ่นใหญ่ที่เป็นตัวของ iPad Air iPad Pro รวมถึง iPad Education รุ่นที่ 8 รุ่นที่ 9 แบบนี้เราจะสังเกตได้ว่าถ้าไม่ได้จำเป็นที่จะต้องซื้อของ Apple เนี่ยตัวของคีย์บอร์ดตรงนั้นเนี่ย ตัวของคีย์บอร์ดที่เป็น third party ต่างๆเนี่ยเขาจะทำมา compatible กับตัวเครื่องใหญ่เลยครับ อย่างผมเองเนี่ยใช้ปัจจุบันเนี่ยผมใช้ตัวของที่เป็นเคสกับคีย์บอร์ดที่เป็น third party ที่ไม่ใช่ของ Apple มันก็จะขนาดพอดีกับตัวเครื่องประกบกันไปแล้วก็พกพาไปได้ แต่ทีเนี้ยครับสำหรับคนที่ต้องการพิมพ์งานเยอะๆเนี่ย ด้วยความที่ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะยาวเลยตัวขนาดตัวเครื่องของตัว iPad mini เพราะฉะนั้นเราไม่น่าจะหาเคสที่มันประกบกันได้พอดีในส่วนนี้ครับ แล้วก็ตอนกางอะไรออกมาแบบนี้มันก็จะแบบมีความทุลักทุเลนิดนึงมันจะไม่เหมือนกับตัวเครื่องที่มันประกบฝาที่เป็นตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเข้าไปได้พอดี ตรงนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำหรับคนที่ถ้าจะต้องพิมพ์งานเยอะเนี่ยก็ลองชั่งใจดูก่อนว่าตัวเครื่องตัวเนี้ยเราชอบจริงๆไหมนะครับตรงนั้น โดยรวมสำหรับตัวเครื่องเนี้ยผม happy ในการใช้งานทั่วๆไป แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันเป็นเครื่องที่มันด้วยความมันเล็กอะแล้วมันเบา มันสามารถพกพาได้สะดวกหรือแบบนั่งถ่ายทุกในห้องน้ำอะไรแบบนี้คุณสามารถดูได้แบบสบายๆนะครับตรงนั้น โดยรวมในการใช้งานเนี่ยผมว่ามันเป็นเครื่องที่ เหมือนเป็น iPad เครื่องสำรองอีกเครื่องหนึ่งสำหรับคนที่มี iPad เดิมอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็อยากได้ iPad เครื่องหนึ่งเนี่ยไว้ ใช้งานบางฟังก์ชัน บางขณะตรงนั้นซะมากกว่า มันไม่ถึงขนาดเป็นเครื่องหลักสำหรับผมนะในความคิดผม ผมรู้สึกว่าถ้ามี iPad เครื่องเดิมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวของ iPad Air รุ่นปัจจุบันหรือแบบ iPad Pro 2018 อย่างที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยการซื้อตัวนี้มาเสริมในการใช้งานบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพอถือตัวเครื่องที่มันใหญ่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันแบบมันน่าจะมีเครื่องเล็กกว่านี้หน่อยนึงเราอยากได้หน้าตาที่เหมือนกับตัวของ iPad Pro ตอนนี้มันมีออกมาแล้วก็คือตัวของ iPad mini รุ่นปัจจุบันนี้เนี่ยที่ตัวเครื่องเล็กลงมีขนาดที่มันไม่ได้มีน้ำหนักมากแล้วก็เดินถือได้สบายแบบนี้ตรงนี้ลองเลือกกันดูนะครับสำหรับตัวของ iPad mini สำหรับรีวิวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันในตอนต่อไปครับส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ